สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม w w e 2K24 นะแมตชนี้จะเป็นแมตชิงชป์หญิงสปีดมากันที่ค่าย g c c ก็ต้องเจอเด็ก GCC แน่นอนอผู้ท้าชิงครับจะมาก่อนโอ้เป็น โนมีนะจะมาท่าชิงแชมป์หญิงสปีดตั้งแต่เดบิวมานี่ยังไม่ได้จับแชมป์สักเส้นเลยแมตช์นี้นี่เป็นโอกาสอันดีแต่กองนี่โดนแน่ ยืนเด่นอย่างนี้นางก็มาหาสิจา้าถ่ายเล่อกับหนาวัดนี่เวียงทิ้งเลยล้มไปแล้วสะใจแตยังไม่จบต้องจุดไฟเพื่อความอลังการ และเจ้าของแชมป์ก็ป้องกันไปหลายคนแล้วนะนางก็ยังรอดมาได้ครับมาดูแมตช์นี้จะเสียแชมป์เปล่าแชมป์หญิงสปีดไอลาโดนแต่ถ้าวัดกันเรื่องกิมมิกนี่ก็คล้ายๆกันอยู่นะ เรื่องความแบบสายศาสตร์ไอ้เจ้าโนมีนี่ก็เป็นกิมมิกแนวหมอผีไอ้ลาดอนนี่กิมมิกแบบก็คนเล่นของอพอๆพอกันเลยจะได้เห็นอะไรปแปลกๆหรือเปล่านะตอนนี้ก็เหมือนนางไล้สังกัดอยู่ ตั้งแต่โดนซองขาวจาก WWE จะไปค่ายไหนเอ,อ่ยหน้าตางนะเอ้ยหน้าตานางก็โอเคอยู่นะ งิงแชมป์ยิงสปีดยำผู้ท้าชิงโนโมีโบกมือจ้าเจ้าทินนะนี่จะแพ้คาบ้านป่าอันนี้เจ้าของแชมป์มาเยือนสาวสกอตแลนด์ ไอลาดอนแมทชิงชมป์หญิงสปีดแอดก็จะจับเวลา5นาทีพอแล้วก็เปิดท้าฟินิชเชอร์ให้เต็มๆเ,เลยฮะสมฟินิชเชอร์ใครใส่ได้เยอะก็มีโอกาสชนะนะอย่างแมตชล่าสุดน,นี่ก็ไอไอลาดอนเจอกับแม็กซินดูปี เป็นแมตท,ที่โคตรเร็วเลยก็คลิปล่าสุดอ่ะมาดูแมตนี้จะเร็วเปล่าเอาเริ่มมาถึงโอจิกจกเลยอับนีอดดูวิญญาณอะไรหลอฉันไม่ให้หวงวิญญาณเอาใส่คืนครับโอ้ยไฟนอลคาดไปแล้วแพ้แบบแม็กซินไม่เอากดแล้วยังจ้าเอออย่าให้เสียชื่อเด็ก GCC เจอเหยียบต้องรอดูอีกจะโดนอีกรอบป้าเอา,เอาไม่ขาดคำไฟโนลคาดดอกสองกดแล้วอุ้ยทนได้จ้าดีมากจ้าโนมิเดี๋ยวเสียชื่อหมดขึ้นเชือกเส้นสามกระโดดบินมาทับเลยกดกใส่ที่กดที่ก็ทนได้เหมือนเดิม โอมิก็อึดก็ผ่านมานาทีหนึน่งวิ่งไปเจอเขาสป,ปิงเข้ามาเอาวืดเจอรวบคอสไฟนอลคัทดอกสามครับมีโหมดใส่โหมดทั้ฟินิชเชอร์โกดอุย้ยทนได้นะเ,ออเด็กจีซีครับตึงอยู่ ตอนนี้เจอกระเทือกเตะไปเล่นเล่นขาเล่นข้อเท้าเลยอะสร้างจุดอ่อนเจอสวนแล้วเอาละเจอจะโชกสแลมเจอสอกเข้าบ้องหูสแนปมานทำไรครับเอาเข่ากดหลังนะ ดึงแขนสองข้างไว้คึงไว้เออทรมานไปเอารับอุยถ้าโดนดอกที่สี่นิดอาจจะโดนแล้วจะไฟนคนคัดโอ้ยโกดพาบ้านแน่เลยเนี่ยนับเรียบร้อยครับอะไรวะเนี่ยโนมี ผู้ชนะครับก็เจ้าของแชมป์ป้องกันได้ไอลาดอ,อนคดโคตรโหดเลยแมตต่อไปเจอใครนี่ย้าตัวโหดโหด,ดมาเลยก็ดูจะเกินไปหน่อยเพราะว่าไอแชมป์เส้นนี้นี่นก็เอาไว้เผือผ่อๆพวกตัวนางรองอันนะไอตัวนางหลักก็ไปชิงแชมป์เส้นใหญ่กว่านี้อืม เหมือนเป็นการกระจายบุตรอโอเคครับก็ได้สามดาวนะก็ดีกว่าแมตเจอกับแม็กซินอยู่แต่ก็เสียดายโนมิชามเ้นแรกยังไม่มาตั้งแต่เดบิวต์ก็รอต่อไปอคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับกู๊ดบาย